สวัสดีครับวันนี้ โคกหนองนาโมเดลนะครับ by Rockpart Smart Farm นะครับวันนี้จะมา รีวิวเกี่ยวกับ โซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ของเราก็จะมีตัวนี้ครับ จะมา ตัวนี้ครับจะมารีวิวตัวนี้ครับ เป็น step down นะครับ step down ตัวนี้ของผมนะครับ จะมี ที่ใช้ก็จะมี Router ห้าจี นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็จะมี ใช้ กล้องนะครับสองตัวนะครับ ตัวนี้ครับใช้ดีครับ ตัวละ ห้าสิบกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ของผมใช้สองตัวคือใช้หนึ่ง หนึ่งตัวคือใช้กับเราเตอร์นะครับ จาก ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับต่อจากแบตเลยนะครับแล้วก็ step down ลงมาเหลือ เก้า โวลต์นะครับ เก้า โวลต์ เพื่อมาต่อกับ เราเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค และอีกหนึ่งตัวก็คือต่อกล้องนะครับ step down ลงมา จาก ยี่สิบสี่ โวลต์ เหลือ ห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ สำหรับกล้องสองตัว กินไฟประมาณ ศูนย์จุดสาม แอมป์นะครับแต่ตัวนี้มัน หนึ่ง หนึ่งตัวใช้ได้ ห้า แอมป์นะครับ ก็คือทำไมเราต้องใช้ตัวนี้นะครับเนื่องจาก ตัวเราเตอร์นะครับตัวกล้องนะครับจะมี เป็นอะแดปเตอร์นะครับแปลงไฟจาก สองร้อยยี่สิบ นะครับเป็น เก้า โวลต์ กับ ห้า โวลต์นะครับสำหรับใช้กับเราเตอร์กับกล้องนะครับ เราจะเป็นจะต้อง standby ตัวอินเวอร์เตอร์ไว้ครับซึ่ง ผมมองดูแล้วนะครับว่ามันจะ ค่อนข้างเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์นะครับ ก็คือ ผมต่อจากแบตโดยตรงนะครับ แล้วก็มาเข้าที่บอร์ดตัวนี้เลยแล้วก็จ่ายไฟให้กับเราเตอร์กับกล้องนะครับ โดยที่ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ เราก็ปิดได้เลยครับ ปิดได้เลยนะครับ ตอนนี้เราปิดได้เลย ซึ่ง พลังงานที่ standby อินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับซึ่งมีความร้อนยังไงก็ต้องมีใช้พลังงานอยู่แล้ว นะครับ เราจะเสียไฟโดยเปล่าประโยชน์ ซึ่งเราไม่ได้ใช้อะไรเลย เราแค่ standby กล้องกับ Router Wi-Fi นะครับ ตัวนี้ก็ กินไฟน้อยมาก ถ้าเทียบกับตัวอินเวอร์เตอร์ที่ต้องแปลง เป็น สองร้อย แล้วก็ไปเข้า ตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟอีกนะครับ ตัวนี้คือ เราใช้ตัวนี้เรา ประหยัดทั้งพลังงานแล้วก็สะดวกด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถ adjust ได้นะครับ ตั้งแต่ สี่ โวลต์ถึง สิบห้า โวลต์นะครับ ตัวนี้ adjust ได้ ก็ ทำให้ระบบเรา เสถียรครับ ประหยัดพลังงานขึ้นเยอะเลยครับ ดูครับ แบต ตัวนี้ก็คือ ชาร์จเต็มแล้วนะครับ คือทั้งวัน ถ้าเราไม่ใช้ แบตเต็มตลอด นะครับ เรากลางคืน กลางคืนเราเราก็ใช้ จำเป็นนะครับ เราก็เปิดใช้ก็ ใช้ได้ เปิดพัดลม ได้ทั้งวันทั้งคืน สบายๆครับ กลางวันนี่ สบายมากครับ เปิดเพลงฟัง ใช้ได้ทุกอย่างครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับว่า อันนี้บอร์ดนี้นะครับ หาซื้อที่ Lazada ได้เลยนะครับ ลองพิมพ์คำว่า Step down นะครับ ดี ซี to ดี ซี นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้เผื่อใครสนใจนะครับ เป็นการประหยัดพลังงาน เพราะว่า เราต้อง ใช้ แบตให้คุ้มค่านะครับ ถ้าเราเปิดอินเวอร์เตอร์ทิ้งไว้นะครับ โดยที่เรา ไม่ได้ใช้อะไรเลย ก็ จะเกิดความร้อน ขึ้นมาแล้วก็อีกอย่างนะครับ อายุการใช้งานของอินเวอร์เตอร์เราก็จะสั้นด้วยครับ ถ้าเราเปิดทั้งวันนะครับ อันนี้ก็มาแชร์กันนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง Rockpart Smart Farm ครับ วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ